สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูแดงจะพาเด็กๆมาเรียนหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประสาทสัมผัสของคนเราก่อนค่ะ คนเรามีประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ร่างกายของคนเรานะคะ จะมีประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือ 1. ตาค่ะ 2 คือจมูกค่ะ 3 คือมือค่ะ 4 คือลิ้นค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ อันที่ 5 คือหูค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ หน้าที่ของตานะคะ ดูนะคะลูก ตาจะมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ เด็กๆมีตาไว้ทำไมเอ่ย ถูกต้องค่ะ เด็กๆมีตาไว้มอง ไว้ดูสิ่งของหรือสิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ ต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะลูก ดูนะคะ ตรงที่ลูกศรครูชี้ค่ะ คือจมูกนะคะ จมูกเด็กๆเอาไว้ทำไมคะลูก ถูกต้องค่ะ เราเอาไว้หายใจ แล้วเราก็เอาไว้ดมกลิ่นต่างๆด้วยนะคะ เด็กๆจะดมกลิ่นแล้วเราจะรู้สึกได้ว่า ถ้าเราดมกลิ่นแป้ง เด็กๆจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงคะลูก ถูกต้องค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมค่ะ ถ้าเด็กๆดมกลิ่นน้ำหอมของคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆจะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรคะลูก หอมถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะลูกอะไรคะลูก มือหรือว่าการสัมผัสนั่นเองนะคะ การสัมผัสในที่นี้คือการจับสิ่งของต่างๆ มันจะให้เด็กๆรู้สึกอย่างเช่น ถ้าเด็กๆจับก้อนหิน เด็กๆจะรู้สึกยังไงคะลูก รู้สึกว่ามันแข็งนะคะ ต่อไปถ้าเด็กๆจับสำลี จับตุ๊กตาหมี เด็กๆจะรู้สึกยังไงคะถูกต้องค่ะลูก มันจะรู้สึกว่าเรานุ่มนะคะ นุ่มมือมาก ต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะลูก ลิ้นค่ะ ลิ้นของเด็กๆ มีไว้ทำไมคะถูกต้องค่ะ เราเอาไว้ชิมรสต่างๆ อย่างเช่น เด็กๆ ชิมมะนาว เด็กๆจะรู้สึกยังไงคะลูก จะได้รับรสอะไรคะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวมากเลยใช่ไหมคะลูกต่อไปถ้าเด็กๆชิมรสของเกลือค่ะ เด็กๆจะรู้สึกยังไงคะลูก ถูกต้องค่ะ มันจะรู้สึกว่าเค็มมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเด็กๆชิมน้ำตาล เด็กๆจะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่ามันมีรส หวาน ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะ คืออะไรคะ รูปอะไรคะลูก หูนะคะ หู มันมีหน้าที่เอาไว้รับฟังเสียงต่างๆ เช่น เสียงรถยนต์ เสียงเครื่องบิน หรือว่าเสียงคนพูดคุยกันนะคะ นี่คือประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของคนเรานะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะลูก แล้วเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 9 เด็กๆเจอหรือยังคะ และเด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าคำสั่งเขาให้ทำอะไร เด็กๆฟังคุณครูดีๆนะคะลูก ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพกับภาพอวัยวะ ให้สัมพันธ์กัน และนำคำด้านบน มาเขียนในช่องว่าง ให้สัมพันธ์กับภาพ คำแรกคำนี้นะคะ อ่านว่า ตาค่ะ คำที่สองอ่านว่า หูค่ะคำที่สามอ่านว่า จมูกค่ะ คำที่สี่อ่านว่า ลิ้นค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูภาพนะคะ ดูภาพแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะลากเส้นรูปภาพนี้ไปที่ไหนคะ อะไร ทำให้เด็กๆมองเห็นภาพคะ ถูกต้องค่ะ คือตานะคะ ตาเราเอาไว้มองนะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆ เด็กๆเขียนคำว่าตาลงไปค่ะ จากนั้นนำดินสอไปจุดไว้ตรงรูปตานะคะ และเด็กๆก็ลากเส้น ขึ้นมาหาจุดสีฟ้าเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สองเป็นภาพลูกแซกนะคะ เมื่อขยับ และมันจะทำให้เกิดเสียงนะคะ เด็กๆคิดว่า อะไรทำให้เราได้ยินเสียงค่ะ ถูกต้องค่ะ มันคือหูนะคะทำให้เราได้ยิน เด็กๆก็เขียนคำว่าหูลงไปใต้ภาพเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ลากเส้นจากหู ไปหาจุดสีฟ้าเลยค่ะลูก แบบนี้นะคะ เด็กๆเก่งมากเลย ตรงภาพต่อไปนะคะ มันเป็นภาพดอกมะลิ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เด็กๆคิดว่าอะไรทำให้เราได้กลิ่นหอมคะ ถูกต้องค่ะ มันคือจมูกค่ะลูก เด็กๆเขียนคำว่าจมูกลงไป ใต้ภาพเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ลากเส้นจากดอกไม้ไปหาจมูกเลยค่ะลูก ต่อไปภาพสุดท้าย มันคือภาพข้าวผัดนะคะ รู้ไหมคะ อะไรที่ทำให้เรารู้ว่ารสชาติของข้าวผัดมันมีรสชาติอย่างไร ถูกต้องค่ะ ลิ้นค่ะ เด็กๆเขียนคำว่าลิ้นลงไปใต้ภาพเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ลากเส้นลิ้นไปหาข้าวผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้ภาพเหมือนกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆทำทันใช่ไหมคะลูก เก่งทุกคนเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลูก เด็กๆทำได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาทบทวนอีกรอบนึงนะคะ คนเรามีประสาทสัมผัสทั้ง 5 ถูกไหมคะ ค่ะ อันแรกก็คืออะไรคะลูก เด็กๆชี้ไปที่ตาของตัวเองเลยค่ะ นี่คือตานะคะ มันมีหน้าที่ ให้เรามองเห็นแล้วก็ดูสิ่งต่างๆค่ะลูก ต่อไป จมูก ค่ะ จมูกค่ะ เด็กๆชี้ไปที่จมูกของตัวเองนะคะ นี่คือจมูก เอาไว้ดมกลิ่น หรือเอาไว้หายใจนะคะ ต่อไปก็คือ หู หูนะคะ หูเอาไว้ทำไมคะลูก เอาไว้ฟังเสียงค่ะ อย่างเช่นตอนนี้เด็กๆก็ยังฟังเสียงของครูแดงอยู่ ได้ยินเสียงครูแดงใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไป ก็คือ อะไรคะลูก อยู่ในปากของเรานะคะ เด็กๆแลบลิ้นออกมาเลยค่ะ นี่คือลิ้น เอาไว้รับรู้รสชาติต่างๆนะคะ สุดท้ายเลยค่ะลูก ก็คือผิวสัมผัส ผิวสัมผัสไม่ว่าจะเป็นผิวกาย หรือว่ามือของเรา สัปดาห์นี้คุณครูแดงก็ มีเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังแค่นี้แต่ก่อนจากกันไป ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด เด็กๆต้องหมั่นล้างมือ ดูแลตัวเอง แล้วก็ต้องสวมใส่แมสก่อนออกจากบ้านนะคะ เอาไว้เจอกับครูแดงในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ